สวัสดีจ้า สบายดีเด้อ มื้อนี้มนต์สิมาตำหมี่ เฮ็ดอั่นตำหมี่ แต่ว่า ตอนนี้เราก็ลวก ลวกถั่วก่อนนะ เพราะว่าบ่อยาก มนต์บ่อยากกินถั่วดิบ มนต์ก็ลวกก่อน ลวกถั่วแล้วก็ชีส ใส่ชีสพร้อม ไส้กรอก <laughs> ลวกให้เพิ่นสีสุกๆหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ หลังจากที่เราลวกถั่วสุกแหน่แล้วเราก็มาเอาเส้น เส้นหมี่ขาวหรือว่าเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเฝอนั่นแหละเนาะ ลง เอาใส่อีก <laughs> ย้านกินบ่อิ่มอีก ตาใหญ่กว่าท้อง ตำแต่ละเทื่อกินบ่หมด อยากกินตำ มื้อนี้คิดอยาก ยังบ่ทันอ่อน ท่าเพิ่นอ่อนก่อนเนาะ อันควันก็น่าจะโอเคแล้ว ปิดไฟก่อน ควน ควนถุงใส่ ใส่อั่น เราก็มาตักขึ้นให้เพิ่นสะเด็ดน้ำ แล้วจึงเอาลงตำเนาะ บ่ได้ใส่บักเขือเดะ ใส่แต่อั่นถั่วก็พอละ มันบ่กินบักเขือ โอ๊ย ตกกะลาง <laughs> คนหลายบ่เบิ่งน่ะ ตกบ่ เอามาวางให้สะเด็ดน้ำก่อนเนาะ อ่า อันนี้ก็ถอยออกไปบัดนี้ บัดนี้ก็อันนี้แหละแม่นมนต์ตำ ตำบักเผ็ดไว้แล้ว จนละเอียดพู้นเดะ <laughs> ตำบักเผ็ดไว้แล้ว เราก็มาปาดบักอันเล่นลงบัดนี้ บ่ได้ซื้อบักเล่นน้อยมา เอาบักเล่นใหญ่นี่แหละใส่ ใส่บักเลนใหญ่เลย ใส่เบิดหน่วยเลย มักกิน มักกินบักเลน ปรุงเลยบัดนี้ น้ำปลาแดกลงไป กะเอา มันบ่พอจั่งตื่ม บ่มั่นใจตัวเอง ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำตาล บักนาว แต่ว่า อั่น บักนาวนี่ใส่อันเดียวพอ บ่มักมันส้ม ยำบักแตงใส่นำอีกเดะนี่ ยำบักแตงก่อน หยุดไว้ก่อนเนาะ โคเลโคเลให้เข้ากันก่อน นี่ก็เอาบักแตงลง ตำ ตำเส้น เส้นหมี่ ตำเส้นหมี่ใส่ อั่น บักแตง เอาอันนี้ลงเลย สิแตกจากกันบ่บัดนี้ คือว่ามันเป็นก้อนคักแท้ <laughs> หือ เป็นก้อนคักแท้ สิแตกออกจากกันอยู่บ่พี่น้อง เอา เอาเพิ่นขึ้นน้ำแล้วเพิ่นสะเด็ดน้ำแล้วมันเป็นก้อนเนาะ หือ ขยี้ก่อนสิ หือ โดดออกครกซะเนาะ สิบ่ได้เอาน้ำใส่วะ ซิมเบิ่ง <laughs> มือก็ล้างสะอาดแล้วล่ะ อืม โอเค เผ็ดเติบอยู่เดะ บ่มีน้ำ <laughs> เอ้ย มนตำจั่งใดบ่มีน้ำเลยพี่น้อง ตำหมี่บ่มีน้ำ เส้นหมี่อมเอาเบิด ฟังเสียงขูด สิแซ่บไปเบิดเนาะ <laughs> แซ่บไปเบิดเลยพี่น้องเอ๋ย แซ่บไปเบิดไปพี่น้องไปกินนำกันเด้อ บ่ให้เห็นดอกตอนกิน หน้าก็บ่ได้แต่ง <laughs> ขอบคุณเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่มาชมนำกัน มาแซ่บๆนำกันเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ได้เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ